สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับช่องแพรวพาเพลิน Family อีกแล้วนะคะ วันนี้น้องแพรวก็มาหาแพะนะคะที่บ้านตานะคะ นี่ค่ะ ซื้อแพะมานะ ซื้อแพะมาใหม่นะคะ นี่5ตัวเลยค่ะ นี่น่ารักมากๆเลยสวัสดีลองหน่อยก็ได้นะอุ๊ย อุ๊ยมันกลัวน้องแพรวแน่ๆเลยอ่ะ ฉันไม่ทำอะไรเธอหรอก อัลโหลอัลโหล มองหน้าน้องแพรวหมดเลยค่ะ ทุกตัวยกเว้นตัวนี้นะคะมองซะแล้วพอพูดมองเลย แน่ ไม่ตอบรับนะคะ ไม่ตอบรับค่ะ ไม่มีเสียง มา อันนี้คือเรียกหมาหรือเปล่าคะเนี่ย มานี่เร็วๆมา
เอามาตายให้ตัวหนึ่ง
เอ้ย พอมาสะท้อนกับแสงอ่ะ แบบว่าตามันสวยดีอ่ะ เฮ้ยหวัดดี พูดกับเราหน่อยก็ได้นะ นี่ค่ะ ก็จะมีแบบว่าเป็นไก่เป็นอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ เป็นนกเนาะ ปลูกเขาเรียกว่าผักต้นไม้อะไรประมาณนี้นะคะ
แต่ที่มันอีกนิดหน่อยนะ
แย่งกันอย่าแย่งกันครับ กินได้ทุกคน เอาแย่งกัน
มันกินแล้วลูก
อุ้ยอย่ามาใส่กับกล้อง มองกล้อง มองกล้องนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ไปกินเร็ว อ่างกล้องเลยค่ะ ตอนแรกมันมาหาน้องแพรวคนละ2ตัว วันนี้ก็กลับไปนะ แต่ตัวตรงนี้นะคะ เห็นไหมเห็นมือน้องแพรวไหมตรงนี้นะคะ มันมาแล้วพอถ่าย แล้วพอที่แบบว่า ถ่ายกล้องปุ๊บมันก็แบบไปซะแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะน้องแพรวก็จะมาที่ต้น เชอรี่นะคะ ใหญ่มากๆเลยนะคะ นี่ค่ะนี่ ใหญ่มากๆเดี๋ยววันนี้น้องแพรวจะมาเก็บกินนะคะ อ่ะตาให้กินนะคะ นี่ค่ะสีแดงแบบนี้เลยนะคะเชอรี่ นี่โอ้โห จะคล้ายๆเหมือนว่ามันจะเป็นแบบ เขาเรียกว่า มะเขือเทศหรือเปล่านะคะ เนี่ยค่ะจะคล้ายๆมากค่ะเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะนี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาชิมกัน แต่ว่าต้องเช็ดก่อนนะคะเพราะว่ามันจะมีฝุ่นอยู่นะเพราะว่า แบบว่าสดๆจากต้นเลยนะคะน้องแพรวเก็บจากสดๆจากต้นเลยมันก็เลย จะทำให้อันนี้นะตอนนี้คุณแม่กำลังจะกินอยู่นะคะ <laughs> มาชิมกันค่ะนี่ มันแบบว่า มันไม่ใช่เชอรี่แบบว่าเป็นแบบ ผลไม้ที่มันจะมีแบบพวงๆนะคะคือมันจะเป็นแบบว่าเชอรี่นะมันชื่อเชอรี่แต่ว่ามันไม่ใช่แบบเชอรี่ที่มันจะเป็นสีแดงกว่านี้นะคะอันนี้มันจะเปรี้ยวค่ะ เสียงนุ่มนะคะ ถ้าใครชอบกินแบบของแบบเปรี้ยวๆนะคะก็จะ อร่อยนะ ต่อไปเดี๋ยวน้องแพรจะพาทุกคนมา เก็บนะคะ เก็บผักเนาะไปดูกันเลยยูฮู ตอนนี้นะคะน้องแพรก็กำลังจะเก็บใบย่านางนะคะเอาไปทำแกงหน่อไม้นะคะนี่เดี๋ยวเราจะมาเก็บกันนะ เด็ดนะคะ วันนี้มาที่สวนตาลนะคะก็เลยมีโอกาสได้เก็บนะ ใบย่านางเนาะ ไปทำแกงหน่อไม้นะคะ ระวังมดด้วยนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้น้องแพรเห็นมดค่ะ ว่ามีมดนะคะ